คงต้องจับตาไปที่คำแถลงนโยบายของครม.ชุดนี้นะคะว่าคุณอนุทินจะดึงโจทย์นโยบายข้อไหนมาบริหารประเทศในช่วงระยะสั้นเพราะเขาบอกครม.ชุดนี้เป็นครม.อายุสั้นนะคะหนึ่งในเรื่องที่คนจับตาคือนโยบายเรือธงของเพื่อไทยอย่างซอฟต์พาวเวอร์การผลักดันร่างกฎหมายที่จะทำให้เกิด THACCA นะคะเป็นองค์กรที่จะมาสนับสนุนผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทยจะได้ไปต่อไหมไม่แน่ใจวันนี้จึงจำเป็นต้องมาคุยกันเพราะไปต่อหรือไม่นี่ยังเป็นโจทย์ของสังคมไทยเป็นความหวังว่าจะผลักดันคลังปัญญาของสังคมนะคะแล้วก็ผลักดันอุตสาหกรรมที่สร้างเม็ดเงินเพราะประเทศไทยมีคนสร้างสรรค์เยอะนะคะวันนี้คุยกันบนโจทย์ของงานหนังสืองานสิ่งพิมพ์ค่ะอยู่กับแขกรับเชิญ2ท่านในรายการนะคะคุณณัฐกร วุฒิชัยพรกุลค่ะท่านเป็นนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยและอีกหนึ่งท่านนะคะคุณดวงพรสุทธิสมบูรณ์ค่ะเป็นอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่บอยกับพี่แพรนะคะ
ครับผม ได้เลยครับผม
ซอฟต์พาวเวอร์สงสัยจะไม่ได้ไปต่อ THACCA พรบไม่เข้าสภาค่ะทั้งที่รับฟังความคิดเห็นไปแล้วแต่ว่าเรื่องของงานเขียนสังคมของการอ่านยังเป็นความหวังของสมาคมวันนี้ประเทศไทยเราหมดยุคอ่าน8บรรทัดแล้วใช่ไหมพี่บอย
ผมว่าอ่านแบบบรรทัดเนี่ยเราไม่รู้มาจากไหนด้วยนะฮะ ลองนึกดูมันมาจากไหน
เป็นวาทกรรมที่ใครสร้างขึ้นก็ไม่รู้
นะฮะ วาทกรรมมาจากไหนไม่รู้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าจากการวิจัยล่าสุดเนี่ยคนไทยอ่านเฉลี่ย
อืม
159 นาทีต่อวัน นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกิน8บรรทัดนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นออนไลน์เนี่ยเป็นทางแท็บเล็ตหรือทางคอมพิวเตอร์เนี่ย100 นาที แล้วก็เป็นกระดาษ 59 นาที เพราะฉะนั้นไอ้วาทกรรมนี้ผมว่าหมดไปนานแล้ว
อืม
นะครับผม
พฤติกรรมการอ่านในสังคมไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าทุกคนอ่านในรูปแบบแตกต่างกันไป แต่ว่ามันจะเริ่มเข้าสู่ความนิชมากขึ้น หรือจะยกเฉพาะทางมากขึ้น
อืม
ทุกคนสามารถหาหนังสือหรือหาข้อมูลในการอ่านที่ตัวเองอยากได้มากขึ้น
กลุ่มไหนเป็นนักอ่านที่เติบโตในช่วงปี2ปีนี้คะ
อืม
น่าจะเป็นวัยรุ่นครับ วัยรุ่นแล้วก็
อืม
นักศึกษาเนี่ยเยอะที่สุดครับผม
อย่างนี้ถือว่าเป็นวัยรุ่นไหมคุณ
ครับ
ฮะ
<laughs> ยังได้
อนุชาเป็นวัย
รุ่นไหน
อยู่นะก็รักการอ่านเหมือนกัน
รุ่นอยู่ไหม
ครับผมทุกคน
<laughs> เราคุยกันเรื่องของผู้ที่สร้างสรรค์งานเรื่องของการอ่านแล้วถามพี่แพรดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูเรื่องของนักเขียนเนาะแล้วก็นักแปลเนี่ยตอนนี้มีแนวโน้มยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นักเขียนและนักแปลของไทยเนี่ยนะคะเป็นที่จับตามองของตลาดโลก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเอเชียแล้วก็ทางฝั่งยุโรปและอเมริกา
อืม
นะคะเพราะว่างานเขียนของไทยเนี่ยโดนซื้อลิขสิทธิ์ไปแปล
อืม
เป็นภาษาต่างๆเราเนี่ยเริ่มแปลเป็นภาษาอังกฤษต้นทางนะคะ
ครับ
แล้วก็ขายออกไป
คือเชื่อว่านักเขียนของเรานักแปลของเราเนี่ยไม่แพ้นักเขียนนักแปลชาติใดๆในโลกแต่พูดถึงเรื่องของการให้การสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างอะพี่
ใช่ คือ ต้องเรียนให้ทราบว่าเมื่อปีที่ผ่านมาที่ P Soft Power นะคะของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาก็
ครับ อืม
มีการสนับสนุนทุนการแปล
ค่ะ
ครับ
นะคะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลย
อืม
ทุนการแปลเนี่ยเราให้ทุนกับสำนักพิมพ์ให้กับนักเขียนที่จะแปลผลงานของตัวเองไปเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเตรียมออกไปขายลิขสิทธิ์
ครับ
ให้กับ สำนักพิมพ์ต่างๆในโลก
ซึ่งพอสนับสนุนแล้วเนี่ยมันเติบโตขึ้น
มันเติบโตขึ้นค่ะ
คนไทยได้ฉายแววมากขึ้นในเวทีโลก่ทั้งๆที่เรามีของดีอยู่แล้ว
ใช ใช่ค่ะ
แต่ถ้าให้พี่แพรวิเคราะห์แนวโน้ม
อืม
จะได้รัฐบาลชุดนี้สนับสนุนอีกไหมคะครม.หนูหนึ่ง
จริงๆแล้วตอนนี้นะคะสำหรับทุนการแปลเนี่ยยังคงอยู่นะคะในงบประมาณของปี
อา ครับ
69 แต่สำหรับปี
อืม
70 เนี่ยก็ต้องมาดูผลประกอบการว่าในการที่เราไป Frankfurt Book Fair ไปงานแฟร์ต่างๆในโลกเนี่ยเรามี
อืม
KPI ในการขายลิขสิทธิ์มากหรือน้อย
ต้องถามตรงๆว่าการสนับสนุนทุนการแปลประเทศไทยสังคมไทยได้อะไรคนอาจจะมองเห็นภาพมากขึ้น
ประการใด
อืม
โอเคการที่สนับสนุนทุนการแปลใช่ไหมคะการแปลหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าเราแค่จ่ายค่าแปลหรือว่าค่าลิขสิทธิ์แล้วก็จบแต่ว่าในการแปลหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมันใช้ทั้งระยะเวลาใช้ทั้งเม็ดเงิน
ครับ
ผู้สนับสนุนปกติเนี่ยจะเป็นสำนักพิมพ์
ค่ะ
อืม
นะคะสำนักพิมพ์เนี่ยจะต้องลงทุนไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์หนังสือที่ซื้อมา
อืม
ค่านักแปลค่าบรรณาธิการ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นต้นทุนแอบแฝงทั้งหมดที่สำนักพิมพ์ต้องแบกรับไว้
อือฮึ
อืม
และเมื่อเราเอาเข้ามา เราแปลเสร็จแล้วเนี่ยเราส่งไปขายลิขสิทธิ์การขายลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ได้ขายง่ายแ
ค่ะ
อืม
ต่ก็ไม่ได้ยาก
ครับ
อืม
ถ้าภาษาทางภาษาการแปลของคุณเนี่ย ถึงมาตรฐาน
อืม
อืม
ของ สำนักพิมพ์ระดับโลกที่เขาวางไว้
ครับ
นะคะแล้วก็วรรณกรรมพวกนี้มันไปต่อยอดได้มัน cross media ไม่ว่าจะเป็นการไปทำเป็นซีรีส์
อืม
อืม
ภาพยนตร์ gamification ต่างๆ
ค่ะค่ะก็คือมันเป็นพื้นฐานของการต่อยอดการเล่าเรื่องในรูปแบบอื่นๆทำให้วัฒนธรรมไทยวิธีคิด
อืม อา ครับ
ของคนไทยนักเขียนไทยอ่ะมันได้ไปต่อ
อา อืม
แต่ถ้าจะไม่สนับสนุนมันจะไม่ได้ไปต่อแล้วนะอันนี้คือโจทย์อันนี้คือโจทย์
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องยอมรับว่า2ปีที่ผ่านมาเนาะรัฐบาลเพื่อไทยเขาก็พยายามที่จะบูมพยายามที่จะผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยแต่สำหรับวงการหนังสือวงการสิ่งพิมพ์เนี่ย2ปีที่ผ่านมาเราขยับขับเคลื่อนเราได้อะไรมาบ้างจากรัฐบาลชุดก่อนแล้วเราคาดหวังยังไงกับรัฐบาลชุดหน้าเพราะว่าต้องยอมรับว่าเขามาสั้น
ค่ะ
ครับผม
4 เดือน8เดือนเท่านั้นเองเราคาดหวังยังไง
คือ4 เดือน8 เดือนเนี่ยผมยังไม่กล้าตั้งความหวังแล้วกันนะ
ครับ
ครับที่ผ่านมารัฐบาลที่ซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้เงินสนับสนุนมาเนี่ยผมว่าเราทุกคนในวงการหนังสือเนี่ยขอบคุณ
อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราดิ้นรนตัวเองมานาน
อืม
นะครับพอมีสิ่งนี้เกิดขึ้นทุกคน happy อยู่แล้วมันเหมือนกับว่าเราจะไปต่างประเทศเนี่ยครับเอาออกไปต่างประเทศเนี่ยเหมือนถ้าเราคิดสภาพง่ายๆครับเราไป food court มีอาหารชาติต่างๆวางอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราสามารถทำให้เขามากินของเราได้นะครับจะชอบหรือไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่มันเหมือนว่าต้องให้เขารู้จักเราก่อนต้องให้
ครับ
ถ้าไม่มีการแปลเนี่ยเขาก็ไม่สามารถกินได้เลยถูกไหมครับมันก็เป็นเรื่องที่
อืม
basic เนี่ยที่มันต้องไปเกิดก่อนมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับ
อืม
อืมค่ะค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ THACCA ก็คือเป็นเรื่องของความคาดหวังเหมือนกันเราพยายามที่จะตั้งไข่กันมาพอ
อืม
ครับผม
เปลี่ยนผ่านรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องล้มไปเลยไหมหรือว่าอยากจะให้มีการสานต่ออะไรยังไงทำอะไรได้บ้างหลังจากนี้ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
ว่า4 เดือน 8 เดือนที่มันจะเกิดขึ้นแต่ผมอยากส่งเสียงมากๆเลยไปถึงรัฐบาลว่า กลับไปดูแลห้องสมุดของเราให้ดี
อือฮึ
อืม
นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นเพราะว่าหลายๆอย่างที่เป็นปัญหาเนี่ยครับมันเกิดมาจากที่อาจมีคนอ่านน้อยมีอะไรเด็กๆไม่ได้รับการดูแลอย่างดีในการมีห้องสมุดที่มีคุณภาพ
อืม
ถ้าเราไปแก้ตรงนั้นเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้ใช้เวลาปี2ปีแน่นอนแต่เป็นการปูรากฐานของชาติเรา
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ปัญหาต่างๆอย่างเช่นหนังสือแพงนะครับ ถ้าเราไปดูต่างประเทศนะครับห้องสมุดของต่างประเทศคือผู้ซื้อหนังสือรายใหญ่แต่ห้องสมุดประเทศไทยคือผู้ขอหนังสือรายใหญ่นะครับซึ่งแตกต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถถ้ามาถึงซื้อหนังสือห้องสมุดเลยเราจะมีหนังสือที่ถูกลงถูกไหมครับสมมติพิมพ์มามีคนซื้อไปเลย10,000
อืม อืม
เล่มนะครับหนังสือก็ถูกลงแน่นอนพอหนังสือถูกลงเด็กๆได้เข้าถึงหนังสือคนทั่วไปได้เข้าถึงหนังสือปูรากฐานความรู้การอ่านแน่นอนนะครับว่าในเวลาครับอาจจะไม่ใช่ปี2ปีจำนวนนักอ่านจะเพิ่มขึ้น
อืม
อือฮึ
จำนวนคนที่มีคุณภาพของเราจะเพิ่มขึ้น
อืม
ลองกลับไปดูตั้งแต่เบสิกตั้งแต่อันแรกครับผม
อืมค่ะอย่างแฟงเนี่ยเป็น Gen Y ที่เราเกิดมากับการอ่านวรรณกรรมเยาวชนแต่งานในช่องวรรณกรรมเยาวชนที่จะทำให้เราได้ท่องโลกตอนเด็กๆตอนนี้ดูจะ
ครับ ตอนนี้
ยากดูจะยาก
ต้องยอมรับว่า section นี้น้อยลงไป
อืม
นะครับซึ่งผมรู้สึกเจ็บปวดใจนะ
อืม
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นผมเติบโตมาจากวรรณกรรมเยาวชน
ครับ
ผมอ่านโตโตจังผมอ่านวรรณกรรมเยาวชนเยอะมากๆเพราะว่าที่บ้านมีนะครับแล้วเราเติบโตมาแบบนั้นผมก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้เติบโตมาแบบนั้นเช่นกัน
อืม
อืมอืม
นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้มันเหมือนกับว่าคนที่จะอ่าน มาตั้งแต่อ่านหนังสือเด็กมาหรือพ่อแม่อ่านให้ฟังแล้วก็จ้ำไปหนังสือผู้ใหญ่เลย
เออนิยายวายเลย
มันมีนิยายวายเลยนะครับซึ่งเป็น section ที่ใหญ่มากนะครับซึ่งตรงนี้ gap ตรงนี้ครับเป็น gap การเติบโตที่สำคัญมากสำหรับเยาวชนของชาติเราเพราะ
อือฮึ อืม
อืม
ฉะนั้นเราต้องสนับสนุนให้มันเกิดขึ้น
อืมถ้า
ครับ
นะครับผม
ทำห้องสมุดที่มีคุณภาพได้ทำให้แกปเยาววรรณกรรมเยาวชนโตได้ ไทยเป็นฮับเรื่องการอ่านหนังสือระดับอาเซียนเป็นไปได้
อ๋อแน่นอนครับตอนนี้เราก็มีงานหนังสือที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
คนเข้างานของเรางานละมากกว่าล้านคนนะครับขนาดเรายังไม่มีอะไรตรงนี้เลยนะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าเกิดเราจะปล่อยโอกาสในประเทศเราเนี่ย ถ้าเราไปคุยได้เลยนะครับว่างานหนังสือเราดีที่สุดใหญ่ที่สุดใน
อืม
อือฮึ
ครับ
อาเซียน
อืมอืม
อืม
นะครับถ้ามีการสนับสนุนที่ดีเนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่านี้อีกครับผม
อืมอืม
งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 30 กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 19 ตุลาคมนี้นะคะ ใครที่มีกองดองอยู่ที่บ้านคือซื้อแล้วยังไม่ได้อ่าน ก็ไม่เป็นไร เติมกองดองกันต่อได้ เพราะว่ามีหนังสือดีๆเยอะในงานสัปดาห์หนังสือปีนี้ปกใหม่ๆออกเยอะเลยนะคะ
อ่า
แต่ต้องถามอย่างนี้เมื่อสักครู่พี่บอยบอกโหเราใหญ่ที่สุดในอาเซียน
เออ อืม
จริงไหมพี่แพร
จริงค่ะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีงาน B2C นะคะ
ครับ
ใหญ่ที่สุดในอาเซียน รู้สึกจำนวนบูธที่เท่าเราเนี่ยก็คือมาเลเซียประเทศเดียวนอกนั้นไม่มีที่ไหนใหญ่เท่าเราเลย
แต่เราทำเพียวๆหมายถึงผู้ประกอบการทำเอง
อืม
ใช่ครับ
ไม่ได้มีรัฐสนับสนุนเหมือนมาเลเซีย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ภาคเอกชนเป็นผู้จัดงานทั้งหมด
เอกชนเป็นคนจัดการทั้งหมด
อืม
ครับเรามีงานหนังสือที่ใหญ่ ระดับอาเซียนแต่ถ้าไปดูในระดับโลกเราเทียบกับระดับโลกเรื่องของการอ่านเรื่องของหนังสือเรื่องของสิ่งพิมพ์เนี่ยเราอยู่จุดไหนของโลก
ผมว่ายัง ไม่ถึงกับตัวท็อปอยู่แล้วเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่างานหนังสือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์คาพยพของหนังสือทั้งหมด
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าคุณไปต่างประเทศคนส่วนมากซื้อหนังสือจากร้านหนังสือ นะครับซื้อหนังสือจากร้านหนังสือเพราะฉะนั้นการที่เขามีร้านหนังสือ local เยอะๆเนี่ย
ครับ
มันบ่งบอกว่าประชาชนชอบอ่านหนังสือเพราะไม่งั้นก็
ค่ะ
อืม
จะอยู่ได้ยังไงนะครับร้านหนังสือคนนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านมีร้านหนังสือผมเคยไปต่างประเทศบางถนนมีร้านหนังสือ5ร้านอยู่ถนนเดียวกันแล้วอยู่ได้อย่างสบาย
ครับ อา ครับ
นะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญว่าการที่มีหนังสือเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
อืม
แต่การกระจายการอ่านให้ร้านหนังสืออยู่ได้ทั่วประเทศ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องสนใจครับผม
แต่มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้มันมีสื่อออนไลน์ที่เข้ามานะครับเรื่องของหนังสือเรื่องของปริ้นต่างๆเนี่ยมันจะล้มหายตายจากไปไหมหลังจากนี้
อือฮึอือฮึ
ผมไม่คิดว่าล้มหายตายจากไปนะครับเพราะว่า
อา
ถามว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามานั้นเนี่ยเข้ามาตั้งนานแล้วถูกไหมครับโลกโซเชียลเข้ามา
ครับ
Netflix เรามีตั้งหลายหลายนานแล้วมากๆแล้ว
อืมอืม
แต่หนังสือเนี่ยถ้าเรามองนะครับว่าโอเคครับเราต้องยอมรับว่าคนใช้เวลากับหนังสือน้อยลงบางคน
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันการที่มีออนไลน์
อือฮึ
ทำให้คนมีโซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้คนเข้าถึงหนังสือได้ง่ายขึ้นด้วยสั่งออนไลน์ได้
อืม อา
มี booktuber เกิดขึ้นมากมายบางคนไม่รู้จะอ่านอะไรไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตอ๋อมีคนรีวิวหนังสือนั้นมีคนหนังสือนี้มีทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศ
ครับ อืม
ทำให้คนรู้จักหนังสือได้
อือฮึ
มากขึ้นมากมากๆเลยและสำนักพิมพ์เล็กๆสามารถเติบโตได้แข็งแรงขึ้นเพราะว่าเขาสามารถใช้ช่องทางตัวนี้ในการโปรโมทหนังสือของเขา
ครับ
อืมค่ะพี่แพรคะวันนี้เราคุยกันเรื่องหนังสือมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่หนังสือแต่ว่าหนังสือมันต่อยอดไปเป็นอะไรได้อีกเยอะจริงๆความฝันของรัฐบาลชุดก่อนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ถ้าทำในเนื้อในดีๆงานคุณภาพมันก็เกิดจากหนังสือนี่แหละมันต่อยอดไปเป็นอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะคือหนังสือเนี่ยมันเป็นต้นทางของอุตสาหกรรมทุกแขนงในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์อุตสาหกรรมโฆษณา
อืม อืม
อุตสาหกรรมอาหาร
ครับ
นะคะอย่างเกาหลีเนี่ยส่งแดจังกึมออกมาอันนั้นก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีเลยแล้วหลังจากนั้นอาหารเกาหลีเนี่ยก็บูมทั่วโลก
อืม ครับ
ทุกประเทศทุกคนเนี่ยดูเสร็จโอ้อยากทานอาหารเกาหลีจังเลยประเทศไทยก็ทำอย่างนั้นเริ่มทำอย่างนั้นเช่นกันในการส่งวรรณกรรมของไทยเนี่ยออกไปใน
อืม ครับ
ประเทศต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เราอ่านกันเนี่ยปรากฏว่าประเทศในเอเชียไต้หวัน
ครับ
ญี่ปุ่น
อืม
เกาหลี
ฟิลิปปินส์
ซื้อไปฟิลิปปินส์มาเลเซียเนี่ยซื้อไปเพื่อที่จะไปต่อยอดทำเป็นบทละครบทซีรีส์
อืมอืม
ครับ
แล้ว
อืม
ตอน
ก็ซีรีส์พวกนี้เป็นการ absorb วัฒนธรรมของเราออกไปให้สู่โลก
อืม เมื่อสักครู่พี่แพรพูดถึงเรื่องของการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆนานาเราจะเห็นเรื่องของการผลักดันภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างเยอะซีรีส์ค่อนข้างเยอะแต่ว่าหนังสือเนี่ยที่ผ่านมามันมีการ ให้ความสำคัญจากภาครัฐสามารถที่จะผลักดันมากน้อยแค่ไหนก่อนหน้านี้
พี่บอยสายหน้าก่อนเลย ไม่ได้ถามพี่บอย
<laughs> เดี๋ยวถามพี่บอ
อันนี้
สายหน้า
ยด้วย
ครับผม
<laughs> เอามองพี่แพรก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราได้รับการสนับสนุนจากกรมการค้าระหว่างประเทศ
ครับ อืม
นะคะกระทรวงพาณิชย์
ครับ
DITP เนี่ยได้ให้การสนับสนุนหนังสืออุตสาหกรรมหนังสือไทยเนี่ยได้ออกไปสู่ตลาดโลก
อืม ครับ
นะคะในการออกไปขายลิขสิทธิ์ในการไปจัดงานโชว์
อืม
สินค้าก็คือเป็นโชว์หนังสือ
ครับ
ให้กับงานแฟร์ต่างๆในงาน book fair ต่างๆ
อืม อืมแต่มันพอไหมครับพี่บอยอยากจะได้อะไรที่เข้ามาช่วยเสริมช่วยในการผลักดันให้มากขึ้นไหม
ผมว่ากลับไปที่ห้องสมุดอีกครั้งนะครับผม <laughs> คือทุกอย่างผมเหมือน broken record นะผมพูดซ้ำไปซ้ำมา
ครับ อืม
ทุกผมเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้มากๆการที่เรามีห้องสมุดที่มีคุณภาพมันช่วยองค์คาพยพทุกอย่างจริงๆ
อืม ครับ
นะครับ หนังสือราคาแพงเราจัดการได้
อืม
คนอ่านหนังสือน้อยเราจัดการได้
ครับ
นะครับผม ฝากรัฐบาลดูแลห้องสมุดเราด้วยครับ
อืมค่ะแล้วเร็วๆนี้เนี่ยประเทศไทยโดยสมาคมก็จะไปงาน
อืม
Book Fair ที่แฟรงก์เฟิร์ตด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
งานที่แฟรงก์เฟิร์ตนี่มีความหมายต่อการเดินทางของนักเขียนและนักอ่านไทยยังไงคะ
คือต้องเรียนให้ทราบว่างาน Frankfurt Book Fair เนี่ยนะคะเป็นงาน Book Fair ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
นะคะเป็นหมุดหมายของนักเขียนในการขายลิขสิทธิ์
อืม
อืม
เป็นหมุดหมายของสำนักพิมพ์ในการเลือกซื้อลิขสิทธิ์มาผลิตให้ผู้อ่านได้อ่านวรรณกรรมดีๆจากทั่วโลก
ครับ
นะคะมันเป็นเหมือน flea market ที่เปิดให้ประเทศไหนก็ได้นักเขียนคนไหนก็ได้ที่มีผลงานของตัวเองจะเอาไปโชว์ในพื้นที่นั้น
อืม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 
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของวรรณกรรมดีๆที่จะเผยแพร่ออกไปในสู่ตลาดโลก
เท่าที่พี่แพรเงี่ยหูฟังมาเนี่ยงานเขียนต้นทุนในแบบไทยนี่คนทั่วโลกเขาสนใจไหมคะ
ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยจับตามองประเทศไทยงานเขียนของไทยมากขึ้นเพราะว่าของเราเนี่ย KV ของประเทศไทยนะคะที่จะไปแฟรงก์เฟิร์ตปีนี้เนี่ย
อืม
เรามีธีมว่า The Land of Freedom หรือ Land of Free
ครับ
อืมอืม
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีข้อจำกัดทางด้านวัฒนธรรมศาสนา
อืม
หรือว่าไม่ได้มีข้อจำกัดทางด้านการ express งานเขียน
อืม
หนังสือเด็กเราก็มี
ค่ะ
หนังสือวรรณกรรม BLGL เราก็มี
อืม
อืม
วรรณกรรมเยาวชนเราก็มี
ครับ
หนังสือเรียนไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ของเราก็น่าสนใจเพราะว่าความ creativity ของเราเนี่ยมีเยอะมากกว่าประเทศอื่นในอาเซียน
อืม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 
อืม นะครับก็คือผู้ประกอบการเนี่ยคือต้องดิ้นรนกันเองส่วนหนึ่งรัฐสนับสนุนส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่
เออ
เมื่อสักครู่คุยกันว่าโอ้ถ้าเราไปเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยมาเลเซียเขาเวลาจะจัดงานหนังสือแต่ละทีเขาให้เงินคนที่เข้าไป
ครับ อืม อันนี้
ในงานด้วย
คุณแพรรู้ดีครับ
ใช่ค่ะมาเลเซียเนี่ยเป็นงานคือทุกงานหนังสือในประเทศเนี่ยในโลกนี้ไม่ใช่ใน
อ๋อ ครับ
ในโลกนี้
ประเทศขอโทษในโลกเนี่ยขายบัตรให้เข้านะคะขายบัตร
อืม ครับ
ครับผม
ค่าเข้ามีประเทศไทยประเทศเดียวที่ไม่ขายบัตร
อืม
ให้เข้างานฟรี
อือฮึ
และรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนโดยการแจก
อืม
voucher ให้กับผู้เข้างาน200ริงกิต
เอาไปช็อป
เพื่อไปซื้อ
เอาไปช็อปซื้อหนังสือที่ไต้หวันก็เช่นกัน
อืม
อยากได้
ครับผม
อืม
บ้างอ่ะ
<laughs>
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็กระตุ้นให้ประชาชนและนักศึกษานักเรียนเนี่ยอยากอ่านหนังสือ
แน่นอน
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืมหลายๆคนตอนนี้ตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะคนที่รักการอ่านเนาะเขาก็แบบเป็นห่วงเหลือเกินในยุคที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปเรื่องของโซเชียลมีเดียหนังสือหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมันจะล้มหายตายจากไปไหมพี่
ผมว่ามันไม่ล้มหายตายจากครับแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับมีอีบุ๊กมากขึ้นถ้าเราดูหนังสือพิมพ์หนังสือก็ไปลงออนไลน์เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นข่าวสารที่คนอ่านยังอ่านอยู่
อืม ครับ
แต่แค่เปลี่ยนรูปแบบจากอ่านบนกระดาษไปอ่านแท็บเล็ตซึ่งผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ใช่เรื่องที่เราควรต่อต้านนะครับทุกอย่างมันคือการปรับตัวการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ครับผม
ค่ะค่ะทิ้งท้ายกับพี่แพรและพี่บอยเอาพี่แพรก่อนว่าถ้าจะให้อุตสาหกรรมหนังสือซึ่งเป็นฐานทางปัญญามันโตขึ้นมากกว่านี้หวังเลือกตั้งรอบหน้าเลยค่ะ4
อ่า
เดือนอาจไม่พอ8 เดือนไม่พอหวังเลือกตั้งรอบหน้า
ไปเลือกตั้งใหญ่เลย
ครับผม
อยากเห็นอะไรกับการเลือกตั้งรอบหน้า
อยากเห็น นโยบายที่สนับสนุน ในเรื่องของการศึกษาแล้วก็หนังสืออุตสาหกรรมหนังสือเนี่ยนะคะที่มันชัดเจนในระยะยาวทั้งหมด
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่4 ปี 4 เดือน
เปลี่ยนไปตามรัฐบาล
ครับผม
ใช่อยากจะมีนโยบายยาวๆเหมือนอย่างประเทศอื่นซึ่งต่อให้เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยนโยบายพวกเนี่ยก็ยังอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม เช่นกันครับผมคิดว่าการวางแผนสร้างคนด้วยหนังสือระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อืม
นะครับเราไม่ได้มองกันแค่ปี2ปีแต่เรามองกัน10ปี20ปี
อืม
ขอให้เป็นนะครับวาระแห่งชาติครับผม
ค่ะสำหรับใครที่รักการอ่านนะคะ 9-19 ตุลาคมนี้อยากชวนไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะทีมงานขึ้นภาพ PR ประชาสัมพันธ์ให้อีกสักทีหนึ่งนะคะมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่
อืม
30 นะคะเราจัดกัน 9 10 11 12 โอ้โหหลายวันเลยค่ะ
ครับ
10 วันนะคะ 11 วันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใครที่สะดวกเดินทางไปได้แต่สงสัยพี่บอยทำไมธีมปีนี้ถึงเป็นงานมหกรรมหนังสือระดับชาติแล้วก็มีธีมแบบเมโลดี้เป็นเรื่องของเพลง
อ่า ครับธีมของปีนี้คือ Melody of Books นะครับอ่านหรือยังฟังหรือเปล่าผมมองว่าทุกอย่างเนี่ยทั้งเพลงและหนังสือเนี่ยเป็นการเล่าเรื่องทั้งสิ้น
อืม อืม
นะครับบางครั้งหนังสือก็มาจากเพลงบางครั้งเพลงก็มาจากหนังสือเพราะฉะนั้นมันผสานรวมกันได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับผม
อืม
ค่ะจะเห็นว่าศาสตร์ของการอ่านมันสามารถทำให้จินตนาการไปบวกรวมกับการเล่าเรื่องในรูปแบบอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะคะคงต้องฝากเรื่องนี้แหละคุณอนุชา4 เดือนไม่รู้ไหวไหมแต่เลือกตั้งรอบหน้าพอมีความหวังนะ
อ่า พอมีความหวังนะครับแต่อย่างน้อยๆในช่วงเวลานี้นะ4 เดือน 8 เดือนเราเห็นถึงความตั้งใจก็ยังดีอย่างน้อยๆเรื่องของข้อเสนอเรื่องของเสียงจากทั้งพี่บอยและพี่แพรเนี่ยส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลน่าจะได้รับฟังกันและคาดหวังไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็น4
ครับผม
เดือนหรือว่า8 เดือนข้างหน้าก็ขอให้ความสำคัญกับเรื่องของการอ่านนะครับเพราะว่าแหมเยาวชนไทยตอนนี้เด็กๆอย่าให้ ที่อื่นอยากให้ประเทศอื่นเขามามองว่าของเราเนี่ยแบบแปดบรรทัด
ครับผม
อืม
และอย่าลืมว่าไทย PBS ก็ให้ความสนใจเรื่องการอ่านนะคะเราสนับสนุนนักเขียนหน้าใหม่ๆนะคะด้วยการเปิดรับต้นฉบับแล้วก็เรามีหนังสือเป็นพิมพ์แรกของไทย
ครับ
PBS ที่จะจัดจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะคะราตรีลุกไหม้นะคะคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่าน
อ่า
Facebook decode.plus นะคะสามารถที่จะเข้าไป
อืม
pre-order ได้เพราะว่าหนังสือที่ไทย PBS สนับสนุนเราไม่ได้เอากำไรค่ะ
ครับ
เราส่งต่อรายได้ทั้งหมดให้กับโครงการคนไร้บ้านของมูลนิธิกระจกเงานะคะทั้งหมดคือ
อ่า
Policy Watch จับตาอนาคตประเทศไทยวันนี้นะคะพรุ่งนี้กลับมาคุยกันใหม่ลาไปเลยพร้อมพี่บอยพี่แพรและพี่โอนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ